อ่ะสดๆร้อนๆเลยกับการเพิ่งขึ้น
เพิ่งจบมา
คอนเสิร์ตไป
อ๋อคอนเสิร์ต
ใช่สดๆร้อนๆเลยฮะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับบรรยากาศความรู้สึก
ค่ะ
เป็นไงบ้างอะอยากถามเหมือนกัน <laughs> อยากถามทุกคนเหมือนกันว่าเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกของเราที่ได้ทำโชว์ออกไปเป็นยังไงบ้าง
โอ้ จริงๆ
อืม
เราทุกคนเต็มที่อยู่แล้วครับเรารู้สึกสนุกมากจริงๆไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีคอนเสิร์ตนี้มาด้วยแบบคนดูเยอะมากแล้วก็เป็นการลงตัวที่แบบดูมันดิครบ13คนจริงๆอะครับผมไม่ได้แค่มีจอร์จมาด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเป็น
อืม
full team ดูมันดิมากๆเลยใช่ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆที่จากคอนเสิร์ตแล้วก็ลงทุนไปเยอะมาก
อืม
เยอะแบบเยอะมากๆจริงเราก็อยากทำให้แบบออกมาเต็มที่จริงหวังว่าทุกคนจะสนุก enjoy กับทุกโชว์ที่เราแบบนำเสนอกันเนาะ
อืมครับรู้สึกแบบจริงๆรู้สึกอบอุ่นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เราดูมันดีก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบ13คนแล้วก็มีพี่จอร์ดด้วยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้บ่อยๆครับแล้วแบบมาทำงานมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันใหญ่ๆแบบครั้งแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกแบบ <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับอืม
ผลที่มันออกมามันตรงกับความตั้งใจแรกเริ่มของเราไหมอะ
โหดีรู้สึกว่าดีเกิ
จริงๆ feedback ดีเกินไป
นไปกว่าที่เราคิดด้วยครับ
<laughs> ดีกว่าที่คิดจริงๆอ่ะที่ผมโชว์กันอยู่ข้างหน้าคือเรายังไม่ได้รู้นะครับว่าเอฟเฟกต์หรือว่า visual อะไรอย่างเงี้ยใน background อะไรเงี้ยยังไม่ได้รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแบบเต็มเพราะว่าเขาก็กักในกับโชว์เต็มพอมานั่งดูแฮชแท็ก
อืม
DMD Land Concert ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะสวยจริงๆอะไรเงี้ยเออ
สวยมาก
เราอาจจะแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบ มีผิดพลาดบ้างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่เรารู้สึกแบบภูมิใจตัวเองเหมือนกันภูมิใจในตัวทุกคนเหมือนกันนะครับผม
อืม
มีโอกาสได้ติดตามคอมเมนต์จากแฟนคลับนะที่ได้ไปชมคอนเสิร์ตมา
คอมเมนต์จากแฟนคลับ
เป็นไหม
อ๋อคอมเมนต์จากแฟนคลับใช่ไหมครับมีครับ <laughs> เข้าไปส่องใน #DMDLandConcert ครับก็เข้าไปดูอยู่ ก็โหคืนนั้นก็คือเข้าไปดูแทบทั้งคืนเลยครับอืม
แล้วตื่นมาก็คือยังออกจากแฮชแท็กไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่มีคำชมนะว่าทำโชว์ออกมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คาดคิดว่าจะทำโชว์ออกมาดีขนาดนี้เนี่ย
อืม จริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆที่แบบเราก็ซ้อมกันมาค่อนข้างเป็นระยะเวลาพอสมควรเลยครับแล้วแบบมันออกมาดีเกินกว่าที่เราคิดมากๆแล้วก็
ใช่
feedback ทุกคนดีมากๆเหมือนกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับที่แบบที่มาดูทั้งหน้างานแล้วก็ทาง live นะครับรู้สึกว่าเหมือนเราได้กำลังใจจากที่เราซ้อมกันมาอย่าง พอสมควรหนักหน่วงเหมือนกัน
ใช่ทุกคนแบบว่า support แบบ cheer up กันดีมาก
อืม
เออ
happy มากๆครับผมก็หวังว่า
อืม
ทุกคนก็ happy กับเรา
อืม
พูดอยากจัดอีกเหมือนกันนะ <laughs> จัดอีกแบบว่าคอนเสิร์ตเต็มตัวขอีงหนูไง
อยากมีอ ก อยากมีเหมือนกัน
เบื้องหลังการทำโชว์เนี่ยมันยากยากยากเย็นเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะออกมาได้โชว์ได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้
อืมก็ซ้อมครับซ้อมซ้อมบ่อยมากๆเลยโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้ถึงวันแสดงครับก็ซ้อมทุกคืนเลยอืมอย่าง
ใช่
บางคืนก็ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ปัญหาของเรามันคือเรื่องอะไรเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องการ
อืม
entertain หรือว่าไง
ของผมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเต้นครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
เออ
แต่เรื่องร้องมีปัญหานะ
ไม่เก่งอะไรเก่งอะตาย
ไม่
เออ
ไม่เก่ง
<laughs>
เท่จะตาย
เออ
ระหว่างสองคนใครเต้นเก่งกว่ากัน NuNew
เต้นเก่ง
ใครเต้นเก่งกว่ากันน่ะ
เต้น
ก็
ผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันนะ
เออไม่เก่งครับ
เป็นคนละแบบเออ
อืม
แต่เฮียพารอดไหม
อะไรนะครับ
เฮียพารอดไหมกับการโชว์ skill การเต้น
เฮียรอดครับเฮียรอดผมก็น่าจะรอดเหมือนกันนะครับ
อ่าติดใจไหมคะกับงาน fan meeting แบบใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ยชอบเลยครับรู้สึกแบบ
ไปชอบนะ จริง
อยากมีอีกหลายๆครั้งเลย
จริงๆผมก็แอบสังเกตนะครับว่าเบื้องหลังการทำงาน production หรือว่าการ check sound หรือระบบเสียงทุกอย่างอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะมันก็เป็นคือมันเป็นทีมของคอนเสิร์ตจริงๆอะไม่ว่าเอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างที่เขาใช้อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพี่อันนี้มันเป็นยังไงอะอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกสนุก
อืม อืม
ถ้าลงทุนศึกษาเบื้องหลังเลยเหรอ
ดีครับ
อืม อืม
อ่ะคนต่างประเทศ
อ๋อ ซึ ครับ
ไปที่ต่างประเทศจะมีบ้างไหมอ่ะ
ไปทางต่างประเทศ
แฟนมีต่างประเทศจะมีบ้างไหม
ครับก็เดี๋ยวกำลังจะมีที่เกาหลีครับอีกไม่นานเราก็จะไปเกาหลีแล้วครับ
เร็วๆนี้ก็26ครับผม26แล้วก็มีบัตรออนไลน์กับสตรีมมิ่งอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
โอ้ยทุกคนจะเป็นอะไรไหมอะ
คือแผนเรามีอยู่กี่ประเทศที่จะต้องไปทัวร์ fan meet อ่ะ
มีกี่ประเทศ
อืม ตอนนี้ก็ตอนนี้มีเวียดนามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีญี่ปุ่นด้วยครับ เออ
อ๋อ แล้วคุณตอบ
ครับผมตอนนี้ก็
สิ่งที่ต้องเตรียมไปคือเรื่องอะไรอ่ะภาษาเรื่องอะไรเอ่ยที่เราต้องเตรียมตัวไปในต่างประเทศอะค่ะ
อืมก็
ส่วนใหญ่น่าหลักๆน่าจะเป็นโชว์แหละครับผมก็
อืม
อยากมีโชว์พิเศษที่ไม่ที่มีอะไรพิเศษของแต่ละประเทศไปครับผม
อืมครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างแล้วก็อยากจะศึกษาภาษาในประเทศที่เราจะไปเหมือนกันครับ
ใช่
อ่ะขอถามเรื่องรับงานหน่อยกันละกันคือมันมีกระแสข่าวมาว่าคู่เราเนี่ยรับงานต้องเป็นแบบ top spender เท่านั้น เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
เพราะมันมีดราม่าออกมาตอนนั้นช่วงนั้นน่ะ
อืม
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ จริงๆเราก็มีการคุยกันนะคุยกันปรึกษากันอยู่แล้วครับแล้วก็จริงๆ จะเรียกว่ายังไงดีเราก็ไม่ได้อยากพลาดโอกาสในบางโอกาสนะครับแล้วก็จริงๆช่วงนี้เราก็ปรึกษากันว่าเราอาจจะ มีการอืม
อาจจะคุยกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะน้อยลงบ้างครับผมเพราะว่ามันก็มีหลายงานที่ติดต่อมา
อืม ใช่ครับแล้วก็จะเลือกรับให้มากขึ้น
ครับผม
ต้องเป็นงานแบบไหนที่เราจะเลือกรับอะครับ
ครับ อะไรนะครับ
มันต้อง
ต้องเป็นงานประเภทไหนที่เราจะเลือกรับ
ต่อไปจะต้องสกรีนงานมากขึ้นไหมพี่ถามอย่างนี้ดี
อืม
จริง
กว่าว่าในการที่จะรับงานเกี่ยวกับ top spender อะไรอย่างเงี้ยจะลดลงไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ย
ๆจริงๆ เราจริงๆเราสองคนไว้ใจพี่ออฟอยู่แล้วครับผมก็ให้พี่ออฟจัดการเลยเราแบบ happy มากๆครับผมใช่
อืม
อย่างที่บอกอย่างที่หนูบอกว่าเราก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองเหมือนกันเขาเชื่อใจไว้ใจเราแปลว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวเราสักอย่างครับผมใช่
อืม เครียดกันไหม
เรามอง
ก็จริงๆเรารู้สึกว่า มีกระแสด้านบวกก็ต้องมีกระแสด้านลบอยู่แล้วครับจริงๆเราก็ได้อ่านคอมเมนต์มาบ้างเหมือนกันครับแล้วก็จะนำคำติหรือว่าคำชมมาปรับปรุงอยู่แล้วครับอืม
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวก็อย่างที่หนูบอกแหละเราก็จะ คำติคำชมเราก็จะมาปรับปรุงแบบปรับปรุงตัวแล้วก็พัฒนาต่อไปครับผม
อืม
แต่บางคอมเมนต์เขาระบุว่าเหมือนกับว่าค่ายรับงานให้เรามากเกินไปจนเราสองคนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยไม่เหลือเวลาให้ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆจริงๆเรามีเวลาพักผ่อนฮะเห็นเราทำงานทุกวันแต่เราก็แบบถามว่ามีเวลาพักผ่อนน้อยไหมมันก็
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ได้น้อยลงขนาดนั้นครับแต่เราก็แบ่ง manage พยายาม manage เวลาพักผ่อนให้เพียงพอครับผมใช่
อืม
อย่างนั้นต้องมันดูแลตัวเองยังไงอะทั้งที่ให้พร้อมในการทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
กิน
กินครับ
ไม่รู้เป็นไงลูก
พูดดังขึ้น
<laughs> พูดดังขึ้น
ครับก็กินครับแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดเลยครับอย่างกับเฮียอย่างเงี้ยก็ ช่วงนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่ากอดกันทุกวันเลย
อ๋อใช่ใช่
มันมีปัญหาสุขภาพเข้ามาบ้างไหมคะ
อืมปัญหาสุขภาพจริง
มันยังครับยังไม่มีครับผมไม่ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเป็นห่วงเราคนเพราะว่าตอนนี้เราแบบยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพขนาดนั้นครับตอนนี้ happy ดีครับผม
อืม อืม
เฮียชวนออกกำลังกายหรือยังนี่
ครับ
เฮียชวนไปออกกำลังกายหรือยัง
เห็นออกกำลังกายไหมคะ
ออกกำลังกายหรือยังเหรอครับ
เฮียชวนไปเอาไหม
ตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้ออกเลยครับ
อ๋อ ออกกำลังกายอะครับ
อืม
ออกกำลังกายเฮียมีโอกาส
อืม
ตอนนี้
พาน้องไปออกกำลังกายบ้างยัง
ครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลย
มีโอกาสชวน NuNew ไปออกกำลังกายบ้างไหม
จริงๆอยากออกกำลังกายมากฮะตอนนี้ก็แบบว่าทำงานทุกวันเลยถ้ามีเวลาก็อยากโอ้ยอยากทำหลายอย่างมากออกกำลังกาย activity อย่างต่างอะไรเงี้ยเยอะมาก
อืม
แต่ยืนยันว่าตอนนี้คือยังไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเนอะเรื่องการทำงานหนักของเราทั้งคู่อะ
ยังไม่มีครับอืม
มันมี limit ในการทำงานไหมคะ
limit ในการทำงาน
ลิมิต
เออว่าอาทิตย์นึง
หมายถึงร่างกายของเราอะฮะหรือว่า
เออ
จริงๆมนุษย์คนเราเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมันมี limit อยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้องแบบจัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็การดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีหรือว่าอะไรเพราะว่าเราก็คุยกับพี่ออฟตลอดแล้วคุยกันตลอดว่า
อืม เวลา
ถ้าไม่ไหวเราจะคุยกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองอย่างที่บอกไปเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ครับผม
อืม อืม อืม
เพราะ
หนึ่งเดือนมีวันหยุดไหมคะ
หนึ่งเดือนมีวันหยุดครับ
มีมี มีครับ
มี
หยุดกี่วันคะ
ได้อยู่
อืม
หยุดกี่วัน
หยุดกี่วันแล้วก็
วันสองสามสามวันสองวันสองวัน
2 วัน3 วัน
ประมาณนั้น
พอไหมคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
พอไหมคะ
พอไหมพอครับผมพอ
อืม
ดูตอบไม่เต็มเสียงนะคะ
แต่จริงๆแต่จริงๆถึงเราทำงานทุกวันเราก็มีเวลาพักผ่อนระหว่างวันอยู่แล้วครับอืม
ใช่ใช่
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจอกันนะ
ครับครับ